สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนในเกมที่ 11 ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 26 ตุลาคมหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เดโปติโวอาลาเบสเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ไป 1-0 จากลูกยิงของมามาดูลาอูม เอสปันยอนก็เสมอกับแอตเลติกบิลบาไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากจุดโทษของลาอูเดโทมัส ก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากอินากิวิลเลียมนะฮะ โดยที่ในช่วงท้ายเกมเนี่ยลาอูเดโทมัสคนยิงให้เจ้าบ้านเนี่ยโดนใบแดงแลกไปด้วย บียารีลวันนี้ก็เปิดบ้านเสมอกับกาดิสไป 3-3 นะฮะ ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากทางแอนโทนีโลซาโน่ครับยิงแฮตทริกไปเลย ส่วนเจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากเปาตอเลส บูเลเดีย และก็อานาลดาจูมา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง 6 ทีมในตอนนี้เนี่ยแอตเลติกบิลบาก็ขยับอยู่ที่ 7 ครับ มีเพิ่มเป็น 17 คะแนน เอสปันยอนกระโดดมาอยู่ที่ 10 หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 14 คะแนน บียารีลก็อยู่อันดับที่ 12 มี 12 คะแนน เอลเช่อยู่อันดับที่ 15 มี 10 อาลาเบสกระโดดมาอยู่อันดับที่ 16 ครับ มีเพิ่มเป็น 9 คะแนน แล้วก็กาดิสอยู่อันดับที่ 17 มีอยู่ 8 คะแนนด้วยกัน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ยิงไปทั้งหมด 9 ประตู ปิดท้ายกันที่โปรแกรมในคืนวันนี้นะฮะก็จะมีมายอร์กาเปิดบ้านเจอกับเซบียา ลาโยบาเยกาโนพบบาร์เซโลนา เรเบติสเจอบาเลนเซีย แล้วก็เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเจอโอซาซูนา ส่วนคืนวันพฤหัสก็ยังคงมีเซลตาบิโกเปิดบ้านเจอโซซิดัด กรานาดาเจอเกตาเฟ่ แล้วก็เลเบนเต้จะพบกับแอตมาดริด